คุณนายจ้าเอ๋ วันนี้คุณนายสดชื่นหน่อย เมื่อคืนนี้นอนหลับไหมหลับเอออ่ะหลับไม่หลับ หลับค่ะแอบดูก็เลยไม่บ่น เช้ามาก็จะสดชื่นอย่างนี้แหละถ้านอนหลับ อ้าวนั่งดีๆกินยาก่อนอาหารนะคะอ่ะ เอามือมาอ้าปากอ้าวใส่ปากค่ะ เมื่อเช้านี้หลานสาวไปรู้เรื่องไหมไม่รู้อ้าวยังยิ้มให้เลยบอกไม่รู้ <laughs> หลานสาวบอกยังบ๊ายบายอยู่เลยอ่ะ เมื่อเช้าเนี่ยไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ไงอ่ะ อย่าอมสิคะกลืนค่ะกลืนรวบรวมพลังหน่อย ตอนนี้จะจะกลืนอะไรก็ต้องใช้สมาธิในการกลืนค่ะเหมือนลืมอ่ะมากินข้าวค่ะ น่ะเรียบร้อยค่ะ กระดูกหมูต้มผักกาดดองค่ะวันนี้กินข้าวสวยนะคะ นี่ข้าวสวยค่ะข้าวสวยแล้วนิ่มค่ะ นี่ ข้าวสวยโลตัสไม่ได้โฆษณานะคะแต่โลตัสที่เขียนว่าข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ถ้าเราไม่ซื้อเพื่อนเราเราก็เอาตรงนี้ค่ะนิ่มเสร็จแล้วก็จะเตรียมยาไว้ให้นะคะนี่ ยาโรคหัวใจกับยาบำรุงสมองค่ะ แล้วก็แคลเซียมเสริมกระดูกหน่อยนึง แต่วันนี้คุณนายต้องกินเยอะหน่อยนะยา จะมียาแคปซูลอีกวิตามินอ่ะให้มองแหมแหมมองอันนี้ไงเดี๋ยววันนี้จะมียาเยอะเพิ่มอีกสองเม็ดค่ะ อร่อยไหมคะคุณนายคะเงยหน้าดิกดไลค์หน่อย ทบทวนค่ะเงยหน้าค่ะมองกล้องมองกล้องนะคะมองหนึ่งสองสามยกสูงสูง เอออันนี้อร่อยอันนี้ยอมทำ ก็คือถ้าอารมณ์ดีจะทำทุกอย่างที่บอกแต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีนะคะอย่าพูดเลย ไม่เอาอะไรเลยค่ะ อันนี้อาบน้ำให้แล้วค่ะร้องไม่อยากอาบถามทำไมอ่ะหนาว ใช้น้ำอุ่นจะไปหนาวอะไรนะคะ คืนนี้นอนค่ะก็ยังชั่วกินเองนะคะบูบูก็นอนข้างๆอ่ะจิ้มตาซะ ตาบูบูเจ็บไปเลยอ่ะไปจิ้มตามันทำไมอ่ะ เขี่ยตาบูบูมองทั้งคืนเลย อ้ามมีบูบูเป็นเพื่อนค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้เลย เนี่ย แมวชราหน้ามึนเนี่ย ตัวนี้เลยเก้อหูตึงแล้วค่ะ อายุเยอะ เนี่ย จะเฝ้าคุณนายค่ะเวลาเราออกมาเตือนคุณนายให้นอนก็ จะร้องตามเลยแต่เวลาเรียกไม่ได้ยินนะคะ เนี่ยแมวชราหน้ามึนอายุเจ็ดสิบสองแล้วค่ะถ้าเป็น คนนะคะแต่เป็นแมวนี่สิบหกปีแล้วค่ะอยู่กับเราสิบหกปี อันนี้เป็นโรคไตนะคะรักษาตามอาการ เนี่ยอ่ะ เก้าอี้ ให้นาง ให้นางนั่งเป็นไอ้นี่เลยนั่งประจำเลยเพราะว่า ข่วนจะไปเลอะเทอะหมดเลยน่ะ เนี่ยเห็นไหม เราก็สละเก้าอี้ให้นางนั่งเลยค่ะ ตามนั้นเลยอ่ะคุณนายกินค่ะ วันนี้วันจันทร์และหลานสาวไปทำงานและเมื่อเช้านี้บกมือบายบายคุณยายไปแล้วนะ จำไม่ได้ยังยิ้มให้เลยจำได้ไหมหลานสาวชื่ออะไร ต้องเออยังจำชื่อได้อ่ะเช็ดเช็ดหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะสะอาดไว้ก่อนเนาะ อาบน้ำก็ให้ล้าง ล้างล้างตัวในส่วนเฉพาะที่เพราะว่าเดี๋ยวติดเชื้ออีก คุณนายจะ มีอาการที่ว่าฉี่ไม่ออกแล้วก็ ฉี่แล้วแสบก็จะให้ล้างเองล้างสบู่ตลอด เราก็จะล้างก้นให้ ต้องทำแบบนี้ประจำค่ะน้ำไม่อยากอาบตอนเย็นแต่ตอนเช้านี่โอเคอยู่ยอมไม่ยอมก็ต้องยอมเพราะว่า นอนทั้งคืนจะได้ไม่มีกลิ่นยังไม่ได้เก็บที่นอนให้นะคะเนี่ย เนี่ยมีตะแกรงเห็นไหม <laughs> คุณนาย คุณนายเล็บแดงที่เรียกคุณนายเล็บแดงก็เพราะเขาทาเล็บแดง อืมก็เลยเรียกจนติดปากแล้วค่ะ เอฟ ซี เขาบอกทำไมไม่เรียกคุณยาย ไม่ทันแล้วเรียกจนชินแล้วนะคุณนายเนาะ นะ <laughs> อยากยอมรับตัวเองด้วยนะ <laughs> อืม